มาหัดเขียนเฮียนฮู้ภาษาล้านนาตวยกั๋นเจ้า ตั๋วนี้ถ้าเป๋นภาษาไทยก็คือตั๋วกอไก่นะเจ้า อ่านว่า กะ ถ้าออกกำเมืองจะอ่านว่า กะ นะเจ้า
กะ
ถ้าใผสนใจ๋ตั๋วอักษรเมือง ภาษากำเมือง ติดต๋ามช่องนี้นะเจ้า เดี๋ยววันพูกเฮามาหัดเขียนตั๋วต่อไปนะเจ้า วันนี้ปี้ลุงก็ขอไปก่อนแล้วนะเจ้า สวัสดีเจ้า กอไก่นะเจ้า อ่านว่า กะ ถ้าออกกำเมืองจะอ่านว่า กะ นะเจ้า
กะ
ถ้าใผสนใจ๋ตั๋วอักษรเมือง ภาษากำเมือง ติดต๋ามช่องนี้นะเจ้า เดี๋ยววันพูกเฮามาหัดเขียนตั๋วต่อไปนะเจ้า วันนี้ปี้ลุงก็ขอไปก่อนแล้วนะเจ้า สวัสดีเจ้า